สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้มาเจอคุณครู รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ พอจะทำได้ไหมที่คุณครูบอกให้ไปฝึกทำก่อน จากที่นักเรียนทุกคนเราใช้เฉพาะ บวกลบใช่ไหมคะแต่เมื่อคลิปที่ผ่านมาคุณครูให้นักเรียนใช้อะไรนะคะลูก ใช้เครื่องคิดเลขนะคะนักเรียนพอจะได้ไหมลูก คุณครูเชื่อแน่เลยว่าลูกศิษย์ครูทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะเป็นการหาผลลัพธ์โดยใช้เครื่องคิดเลขเอาเครื่องคิดเลขมาช่วยนะคะ นักเรียนพอมาฝึกทำนักเรียนทำได้ไหมคะทำได้อยู่แล้วสุดยอดค่ะวันนี้เรามาต่อนะคะจากคลิปที่แล้วเป็นเรื่องของเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายลบแค่2เครื่องหมายนะคะง่ายนะคะวันนี้เราจะเอาการหาผลลัพธ์โดยใช้เครื่องคิดเลขมีวิธีคูณนะคะเราจะเริ่มเป็นวิธีคูณนะคะ บวกกับลบเราผ่านมาแล้วนะคะนักเรียนไปฝึกแล้วพอจะได้ใช่ไหมคะ เหล่านี้เรามาลองเครื่องหมายคูณบ้างนะคะเครื่องหมายคูณนักเรียนก็ง่ายอยู่แล้วเพราะเราใช้เครื่องคิดเลขเหมือนกันนะคะนักเรียนสามารถจะหาผลลัพธ์ได้อย่างง่ายเลยนะคะ อันนี้เราจะเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนักเรียนที่เก่งของคุณครูไปลุยกันเลยนะคะ จากโจทย์ค่ะ 14,628 คูณด้วย265นะคะ 14,628 คูณ265ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ตอบพร้อมกันเลยค่ะลูก 3,876,425เป็นไงคะ ตัวตั้ง5หลักตัวคูณ3หลัก นะคะนักเรียนทำได้อยู่แล้วเพราะตอนป .3 นะคะนักเรียนก็เรียนเกี่ยวกับ การคูณนะคะนี้ ตัวตั้ง5หลักตัวคูณ3หลักนะคะ 14,628 คูณด้วย265ได้เท่ากับ3ล้านนะคะ3ล้าน 876,420 เห็นไหมคะอันนี้เครื่องหมายคูณนะคะลูก ต่อไปเป็นเครื่องหมายหารค่ะเครื่องหมายหาร นะคะ เครื่องหมายหารนะคะ500,000นะคะโจทย์529,830หาร ด้วย145ตัวตั้งกี่หลักลูก ตัวตั้ง6หลักตัวหาร3หลักนะคะ529,830หารด้วย145ก็หมายหารนะคะ เราเอาเครื่องคิดเลขมาช่วยอยู่แล้วนะคะนักเรียนสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ คำตอบนะคะ529,830หารด้วย145เท่ากับ 3,645 นักเรียนลืมหรือยังคะว่าถ้าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเราหารผิดหรือหารถูกนักเรียนสามารถตรวจคำตอบโดยเอาผลลัพธ์ มาคูณกับตัวหารแล้วก็จะเท่ากับตัวตั้ง นะคะแต่ถ้านักเรียนกดตัวเลขไม่ ผิดคำตอบลูกๆก็จะไม่ผิดนะจ๊ะ ใช่ไหมคะแต่ถ้าโจทย์ให้เป็น500,000แต่ลูกไปกด600,000รับรองคำตอบไม่ได้เท่านี้ค่ะแต่คุณครูมีความเชื่อมั่นว่านักเรียนคุณครูเก่งอยู่แล้วนะคะ สองตัวอย่างแล้วนะคะเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็มาเครื่องหมายหาร นักเรียนพอจะได้นะคะ เยี่ยมมากจ้า ไปดูตัวอย่างที่3ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องหมาย ลบแล้วก็เครื่องหมายบวก นะคะ นักเรียนก็ ขั้นที่1นะคะกด 452,568 ลบ882ก่อนนะคะ แล้วก็มาขั้นที่2ค่ะ บวกด้วย 19,968 ได้เลยนะคะ จากนั้นลูกก็กดเครื่องหมายเท่ากับคำตอบก็จะได้ เท่าไหร่คะ ตามที่ลูกกดเครื่องหมายในเครื่องคิดเลขนั่นเลยค่ะนะคะทำได้ไหมคะ ทำได้เนาะต่อมาดูตัวอย่างนึงนะคะ 16,515 บวก ในวงเล็บ 1,024 คูณ 54 นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ตัวอย่าง จะมีวงเล็บมาด้วยของคณิตศาสตร์ของเรานะคะลูกถ้ามีเครื่องหมายวงเล็บ มีวงเล็บจะเป็นเครื่องหมายอะไรก็แล้วแต่ลูกจะต้องทำเครื่องหมายในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งงไหมคะลูกนะคะหรือนักเรียนจะทำคือขั้นที่หนึ่งนักเรียนกด 16,515 บวกนะคะ เพราะว่า 16,515 ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งนะคะอันที่สองนักเรียนก็มา กด 1,024 คูณด้วย 54 ในวงเล็บได้เท่าไหร่นะคะจากนั้นนะคะ นักเรียนก็ จำนวนที่ในวงเล็บคูณได้เท่าไหร่ไปลบไปบวกกับ 16,515 นะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบจ้า พอจะได้ไหมคะ พอจะได้ไหมลูก โอ้เยี่ยมมากค่ะดังนั้น นักเรียนดูแบบฝึกหัด หน้า เท่าไหร่คะ หน้าเท่าไหร่ลูก นะคะหน้าที่28นะคะหน้าที่28ให้นักเรียน หาผลลัพธ์โดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะซึ่งทั้งหมดจะมี10ข้อ นักเรียนทำ ข้อ1ถึงข้อ5ก่อน นะคะ1ถึง5ก่อนนะคะซึ่ง1ถึง5จะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเครื่องหมายหารและก็เครื่องหมายคูณทั้งหมดจะมี10ข้อหรือว่านักเรียนทำได้ทั้ง10ข้อเลยนักเรียนก็ทำในหนังสือแบบฝึกหัด นะคะหนังสือแบบฝึกหัด เล่ม1หน้า28ทำข้อ1ถึงข้อ10และเมื่อลูกทำเสร็จแล้วนะคะทำเสร็จแล้วยังไม่ต้องส่ง นะคะยังไม่ต้องส่งเพราะคุณครูเชื่อแน่เลยว่านักเรียนทุกคนเก่งอยู่แล้วนะคะยังไม่ต้องส่งแบบฝึกหัดนะคะ ทำหน้า28ยังไม่ต้องส่งแบบฝึกหัด ไว้เปิดเทอมหรือเปิดเรียนก่อนแล้วค่อยมาส่งพร้อมกันนะจ๊ะ นะคะ นักเรียนคนเก่งของคุณครูพอจะทำได้นะคะเพราะเราใช้เครื่องคิดเลขมาช่วยนักเรียนสามารถหาคำตอบได้อย่างถูกต้อง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกโอ้เยี่ยมมากค่ะ ดังนั้นวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้า28ข้อ1ถึงข้อ10ยังไม่ต้องส่ง นะคะยังไม่ต้องส่งที่สำคัญเราใช้เครื่องคิดเลขมาช่วยนะคะ คุณครูเชื่อแน่เหลือเกินว่านักเรียนคุณครูทุกคนทำได้นะคะเก่งมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าดูแลตัวเองด้วยนะคะคนเก่งของครูทุกคนค่ะสวัสดีจ้า